สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กับพี่โนบิตะในวันเสาร์ที่ 13 กันยายน พศ 2568 นะครับ วันนี้นะครับพี่โนบิตะก็ได้ Samyang spicy จาจาโรนีราเมงมานะครับ เป็นรสซอสถั่วดำสูตรเผ็ดนั่นเองนะ ปกติแล้วเนี่ยพี่โนบิตะจะกินแต่ Samyang Buldak ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันมี Samyang จาจาโรนีมานะครับ ก็เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีของ Samyang เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ แล้ว เราจะรู้ว่ามันอร่อยกว่า Buldak ยังไงนะครับ Buldak เนี่ยมีหลายรสชาตินะครับ แต่จาจาโรนีนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามีกี่รสชาตินะครับ เดี๋ยวไปทำกันเลยครับ เมื่อเปิดห่อออกมานะครับ ก็จะพบน้ำมันนะครับ ซอสนะครับเนี่ย แล้วก็ผงผักนะครับ แตกต่างจาก Buldak ก็คือมันมีน้ำมันเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ราคา 40 บาทนะครับ พี่โนบิตะคุงไปซื้ออยู่ซุนีซูเปอร์มาร์เก็ตมานะครับ ก็ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ คอมเมนต์กำลังใจให้พี่โนบิตะได้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ ที่กด Subscribe นะครับ ระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเล่นกันเนาะ ก็พี่โนบิตะคุงเนี่ยจะทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ที่ อุบลราชธานีเนี่ยจนกว่าจะถึงอายุ 40 ปีนะครับ พอถึงอายุ 40 ปีแล้วเนี่ยพี่โนบิตะก็จะไปอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นบ้านจัดสรรนะครับ บ้านที่พี่โนบิตะจะซื้อนะครับ ก็คือบ้านการกนกวิว 14 นั่นเองนะครับ ก็เป็นบ้านจัดสรรนะ พี่โนบิตะก็มีแฟนแล้วแหละนะ ก็คบหาดูใจกันอยู่ครับช่วงนี้ นะ ก็คุยกับแฟนแล้วบอกว่าให้ทำงานเก็บเงินร่วมกันนะครับ จะได้มีเงินไปเชียงใหม่กันนะครับ ก็ ถ้าอยากให้พี่โนบิตะทำ Samyang รสไหนก็แจ้งเข้ามาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวไปเตรียมกันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยครับ น้ำมันครับ ซอสครับผม เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับว่ามันจะอร่อยสู้ Buldak ได้ไหมนะครับ เพราะว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ Samyang แตกต่างแค่ อะไรอ่ะรุ่นมันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ คนให้เข้ากันเลยครับ เนี่ยครับหน้าตาของจาจาโรนีนะครับ โอ้น่าทานมากครับผม มาทานกันเลยครับ อร่อยไหมน้อปกติก็ทำแต่ Samyang Buldak นะ อร่อยครับผม อร่อยมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามีกี่รสชาตินะครับคอมเมนต์มาบอกพี่โนบิตะด้วยนะครับ อร่อยครับ อร่อยมากๆ โอเคครับผม